บีแต่แต่บีแต่แต่ บิดแต่บิดแต่โอเคบิดบิด บิดรวยซื้อแล้วคุณ ระหว่างแล้วต้องไหน
แต่พยายามเชียร์เราขี้เลดอยฝึกตั้งใจไม่สับออยคนเก่งแต่เราไม่ใช่น้อยไม่น่าจะเป็นชาติไทย อยากจะสร้างสร้างสร้างให้กายใจพร้อมพร้อมพร้อม
อากาศอ่อนไปทะเลทรายด้วย ร้อยเละ
อ่าจ็อกกิ้งรอบสนามก่อนสามรอบไปจ็อกกิ้งนำ รอบสนามเลยสามรอบ อ่าตามทางไปเลย สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ครับผมอยู่ที่ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมสองลม สเตเดียมนะฮะพะเยาซึ่งกิจกรรมวันนี้พวกเราพา ทีมหนองเล็งทรายอะคาเดมี่มาร่วมกิจกรรมการแข่งขันที่สนามสองลมแห่งนี้ครับ บรรยากาศการแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศการแข่งขันบางส่วนนะฮะให้สมาชิกได้ติดตามกันนะฮะตอนนี้ พวกเราได้มาถึงที่สนามเรียบร้อยแล้วนะฮะทีมหนองเล็งทรายอะคาเดมี่นะฮะ รุ่นอายุไม่เกินสิบแล้วก็สิบสองปีครับ สามรอบครับ นี่ครับมีหลายทีมมากครับที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะฮะ ส่วนจะมีทีมอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ มีทั้งหมดรุ่นละเก้าทีมเลยทีเดียวครับแบ่งเป็นสามสายสายละสามทีม ในการแข่งขันก็ มีสองสนามครับที่สนามสองลมแห่งนี้
มาชาวกวานพะเยา เรามาลูก
อ่า
สร้างขึ้นมาสนามฟุตบอลที่ใครๆก้าวผ่านั
สวัสดีคร
ให้ลูกให้หลานได้ชื่นใจแหล่งรวมพล
บ คุณพ่อน้อง Google มาเชียร์ด้วยนะวันนี้อ่า
แห่งนี้คือที่วัดใจ
นี่ฮะ
ปลดปล่อยพลังที่มี
เดี๋ยวเราแข่งคู่แรกนะรุ่นสิบปีของเราในชุดสีน้ำเงิน
ในเกมลูกหนัง
เดี๋ยวเรา ขออนุญาตแป๊บนึงครับ เรามาเจอ เจ้าของสนามซะหน่อยนะ
สองลมสเต ยอดเยี่ยมเหนือชั้นกว่าที่ใด ที่ยังคน
ครับผมและนี่ครับโค้ชบอมจากสองลม Soccer School นะ
สองล
เจด้วยนะ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับสัมภาษณ์นิดนึงครับผมเบาๆเสียงได้ไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราต้องให้โค้ชบอมนะฮะให้ข้อมูลนิดนึงว่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรนะฮะอ่า วันนี้เรามากิจกรรมอย่างครับโค้ชโค้ชบอมครับวันนี้
ผมว่าสวัสดีสวัสดีครับผมโค้ชบอมนะครับสองลม Soccer School แล้วก็สนามสองลมสเตเดียมครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน Rainy Cup สองลม Rainy Youth Cup นะครับก็ต้อนรับช่วงของฤดูฝนที่น้องๆได้ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มา เป็นเวทีให้เด็กๆได้ แสดงออกในเรื่องของกีฬาฟุตบอลครับที่ฝึกซ้อมทักษะมาก็มีพันธมิตรจากของจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็เชียงรายรวมไปถึงลำปางนะครับมาแข่งขันกันในวันนี้นะครับในรุ่นแปดปีสิบปีและก็สิบสองปีนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมของผู้ปกครองผู้พิเศษนะครับก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยมิตรภาพนะครับเราก็จะเห็นการแข่งขันฟุตบอลที่ไม่ได้มุ่งเน้นถึงเรื่องของผลการแข่งขันมุ่งเน้นถึง แท็กติกวิธีการฝึกซ้อมแล้วก็ทักษะพื้นฐานของน้องๆนำมาใช้เรียนรู้ในการแข่งขันจริงนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้รวมไปถึงโค้ชผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับคือน้องๆที่มาร่วมสนุกกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณโค้ชบอมครับอ่า เชิญตามสบายก่อนนะครับอ่า นี่ฮะก็ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราได้ออกมาให้ เด็กๆได้เจอประสบการณ์จริงในการแข่งขันนะฮะในการทำหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ของเราก็นี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ดึงดูดให้กับเด็กๆได้สนุกสนานและหาประสบการณ์นอกบ้านกันนะฮะวันนี้เรามาสองลมอีกแล้วและก็นี่ครับโอ้โห โค้ชของเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับโค้ชเคนนะครับอืมอันนี้ครับนี่ โอ้โห มาจะได้มารถอย่างนี้ครับ
เอารถยนต์มา
รถยนต์มาโอเค ขากลับเราได้นั่งสบายละ <laughs> ครับ
นั่งรถครับ ของบิ๊กเอ็ม
อ่ะ
ค่ารถ
อ่ามาครับนี่ครับค่าร่วมกิจกรรมขอบคุณครับ
ประชาชนเดี๋ยวเก็บไว้
เก็บไปก่อนนะครับผมอ่า
เดี๋ยวอยู่ที่ปูนบีเอ็มเลย
อ่าเดี๋ยวให้โค้ชเขาเตรียมตัวนิดนึงกำลังมาถึงนะฮะอ่าตามสบายก่อนนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมจะมีคู่ไหนเจอกับใครยังไงบ้างเดี๋ยวเรามา คอยติดตามดูผลงานของหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ของพวกเรานะครับนี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม